สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าจอนะครับ ไม่ให้จอดับบน Windows 10 นะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าจอของเรานะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าไม่มีการใช้งานนะครับ หน้าจอมันจะดับไปเองนะครับ อาจจะภายในเวลา 15 นาที 20 นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการให้จอมันดับเนี่ย เราจะทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมาสอนกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้คลิกไปที่ไอคอน Windows ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นจะเห็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ หรือคำว่า setting นะครับ ให้คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมองหาคำว่า system นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกได้เลยนะครับ ตรงเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีคำว่า power and sleep ตรงนี้นะครับ หาคำว่า power and sleep นะครับ จากนั้นกดไปได้เลยนะครับ การตั้งค่านะครับ มันจะมี 4 การตั้งค่าที่ให้เราเซตได้นะครับ แบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆก็คือ ตั้งค่าการดับของหน้าจอนะครับ แล้วก็ตั้งค่าการ sleep นะครับ ตั้งค่าการดับของหน้าจอหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ภายในระยะเวลาที่เราตั้งค่าเนี่ยนะครับ หน้าจอของเราจะดับไปนะครับ แต่คอมพิวเตอร์จะไม่ sleep นะครับ ส่วนการ sleep นะครับก็คือ การที่ไม่มีการเคลื่อนไหวภายในเวลาระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะ sleep ไปนะครับ ตัวนี้นะครับของผมจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะมีอยู่2 option นะครับ option แรกก็จะเป็นเชื่อมกับแบตเตอรี่นะครับ ก็คือใช้งานแบตเตอรี่โดยที่ผมเนี่ยไม่เสียบปลั๊กนะครับ กับ option ที่ 2 ก็คือ option ที่ผมใช้งานจากไฟโดยตรงนะครับ ก็คือไม่ใช้งานแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะแยกกันเป็น 2 ส่วนนะครับ ทีนี้เราก็สามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะให้มันดับภายในกี่นาทีนะครับ อย่างของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมต่อเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็คือใช้งานแบตเตอรี่บนโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยแบตมันเริ่มเสื่อมแล้ว มันอาจจะใช้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ฉะนั้นผมก็จะตั้งไว้ประมาณ 30 นาที ถ้าเกิดว่าไม่มีการเคลื่อนไหวของหน้าจอนะครับ ผมก็จะให้จอมันดับเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าผมมีการเสียบปลั๊กนะครับ มีปลั๊กให้เสียบ ผมใช้ไฟจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ให้จอมันดับเลยนะครับ ก็คือจะให้จอมันเปิดตลอดนะครับ โดยเราจะเลือกเป็นคำว่า never ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอของผมก็จะเปิดตลอดนะครับ ในกรณีที่ผมเสียบปลั๊กนะครับ ส่วน sleep นะครับก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมต่อแบตเตอรี่หรือว่าใช้งานแบตเตอรี่เนี่ย ผมจะให้มัน sleep ภายใน 30 นาที ถ้าเกิดว่าไม่มีการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมต่อปลั๊กนะครับ ผมจะเลือกเป็น never นะครับ ก็คือไม่ให้มัน sleep นะครับ คือให้มันทำงานตลอดเวลานะครับ แค่นี้เองนะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ